สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
โรงแรมคริสตัลเจดระยองให้ทุกนาทีของคุณที่นี่ สบายเหมือนบ้านของคุณ
Now then, here they are, the new Mitsubishi Xpander, Xpander Cross Hybrid EV model.
วันนี้พาคุณผู้ชมมาอยู่กับเรื่องราวของการเปิดตัวรถยนต์ครั้งแรกของโลกในประเทศไทยครับ รถยนต์รุ่นนี้ก็คือ Mitsubishi Xpander HEV และ Xpander Cross HEV ครับ ต้องบอกกันว่ารถรุ่นนี้นั้นเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ 3 แถว 7 ที่นั่งครับ ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยนะครับก็มียอดจำหน่ายสะสมทั่วโลกไปแล้วกว่า 650,000 คันครับ แล้ววันนี้จะเป็นครั้งแรกครับที่จะเป็นการก้าวไปสู่อีกขั้นหนึ่งของรถยนต์ครอบครัว 3 แถว 7 ที่นั่ง ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นรถที่มองในเรื่องของความคุ้มค่าในการใช้งานครับ เราจะมาดูจุดเด่นกันนะครับว่าทั้ง Xpander HEV และ Xpander Cross HEV มีอะไรน่าสนใจบ้าง ผมบอกไว้ 3 อย่างครับ 1 คือเรื่องของระบบไฮบริด 2 คือเรื่องระบบของระบบขับเคลื่อนที่มี 7 Drive Mode 3 คือเรื่องของระบบความปลอดภัยครับหรือว่า Active Yawn Control เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ารายละเอียดต่างๆ เป็นอย่างไรครับ เราเปิดห้องเครื่องออกมาเนี่ยนะครับต้องบอกว่าทั้ง Xpander HEV แล้วก็ Xpander Cross HEV เนี่ยผมบอกแล้วจุดเด่นอย่างแรกคือการที่เป็นระบบ Full Hybrid ครับการที่เป็นระบบ Full Hybrid เนี่ยมันมีสิ่งที่เราจะได้เพิ่มเติมขึ้นมาครับอย่างแรกเลยคือเรื่องของอัตราเร่งครับอัตราเร่งจะดีมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่ 2 คือเรื่องของ Smooth ครับการ Smooth ในการขับใช้งานไม่ว่าจะเป็นการใช้งานนอกเมืองหรือในเมืองก็แล้วแต่นะครับอย่างที่ 3 คือเรื่องของความประหยัดและก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับแล้วก็มีฟังก์ชันโหมดที่เพิ่มขึ้นมาเช่นระบบชาร์จครับโดยเราสามารถใช้ระบบนี้นะครับชาร์จให้ไฟอยู่ในแบตเตอรี่ครับแล้วก็ไปจอดรถรับลูกหรือทำประกอบภารกิจอะไรที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยครับรถคันนี้ยังสามารถที่จะเปิดใช้งาน air condition ได้ตามปกติ โดยไม่ปล่อยมลพิษออกมาตรงที่จอดรถด้วยครับ สำหรับการเป็นรถแบบ Full Hybrid เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามักจะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของ position หรือว่าการวางตำแหน่งของแบตเตอรี่ครับเพราะว่าการวางตำแหน่งของแบตเตอรี่เนี่ยมันจะส่งผลต่อเรื่องของพื้นที่ห้องโดยสารนะครับในตัว Mitsubishi Xpander HEV และ Xpander Cross HEV เนี่ยนะครับเรื่องนี้จะไม่มีปัญหาครับซึ่งตำแหน่งการวางของแบตเตอรี่จึงถูกวางไว้ที่ผู้โดยสารทางด้านหน้าครับเพราะนั้นเนี่ยแบตเตอรี่ก็จะอยู่ในพื้นที่ที่ 1 ปลอดภัย 2 ไม่ส่งผลกระทบต่อ position หรือว่าความสะดวกสบายของผู้โดยสารทั้งตอน 2 และตอน 3 ด้วยครับ ในส่วนของเรื่องการขับขี่นะครับบอกแล้วว่าอีกหนึ่งจุดเด่นที่จะเจอใน Xpander HEV แล้วก็ Xpander Cross HEV ก็คือเรื่องของระบบการขับครับ โดยระบบขับที่เรียกว่าเราเรียกว่า 7 Drive Mode ครับ เริ่มจากระบบแรกนะครับคือระบบที่เรียกว่าการชาร์จ การชาร์จเนี่ยก็คือกดปุ่มเลือกไปปุ๊บ มีการชาร์จเนี่ยก็จะทำการชาร์จไฟนะครับใส่เข้าไปที่แบตเตอรี่ทำให้มีปริมาณไฟในแบตเตอรี่ที่เพียงพอ หรืออย่างที่2ครับพอปริมาณไฟในแบตเตอรี่เพียงพอ ก็จะใช้ระบบที่เรียกว่า EV Priority ครับ เจ้า EV Priority เนี่ยเหมาะกับการใช้ในเวลาที่เราเข้าไปในเขตชุมชน ถัดมาคือระบบที่เรียกว่า normal ครับ normal ก็คือการขับขี่ในการใช้งานปกติทั่ว ๆ ไปนะครับในชีวิตประจำวัน ก็สามารถที่เลือกใช้ระบบนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาคือระบบที่เรียกว่า Tarmac หลายคนอาจจะไม่คุ้นชินใช่ไหมครับพอพูดถึง Tarmac แต่ว่า Tarmac ถ้าจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือระบบที่เรียกว่าระบบเหมือนกับโหมดสปอร์ตทั่วๆไปอ่ะก็คือเรื่องของสมรรถนะการทำงานนะครับการตอบสนองของเครื่องยนต์ ถัดจากโหมด Tarmac เราจะเรียกโหมดว่า Gravel ครับ Gravel เนี่ยนึกถึงภาพว่าเราต้องขับรถไปในต่างจังหวัดครับ เจอพื้นที่เป็นกรวดนะครับถนนที่เป็นลูกรังแบบนี้ก็เลือกใช้โหมด Gravel นะครับถัดจากระบบ Gravel เนี่ยนะครับก็จะเป็นระบบที่เรียกว่า Mud ครับ นะครับ Mud ก็คือการขับขี่ในทางโคลนนะครับลงไปในทางโคลนทางดินเห็นลื่นๆแบบนี้ เอาโหมด Mud ลงไปเลยครับ ระบบจะชดเชยจะทำงานกับระบบเกียร์ปั่นกำลังไปที่ล้อ ไม่ให้เกิดอาการล้อฟรี ไม่ให้เกิดลักษณะที่เรียกว่าจมโคลนลงไปได้ง่ายๆครับยังมีโหมดในเรื่องของการขับในขณะที่ฝนตกครับหรือว่าถนนเปียกนะครับก็คือโหมด Wet ครับโดยในโหมด Wet เนี่ยระบบการขับขี่เนี่ยจะทำให้เรื่องของการเกาะถนนเนี่ยนะครับขับได้อย่างมั่นใจมากยิ่งขึ้น ล้อจะลดอาการที่เรียกว่าหมุนฟรีทิ้งนะครับหรือ spin แล้วก็ยังมีระบบที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันการลื่นไถลนะครับนอกจากนี้ยังมีการทำงานร่วมกับระบบที่เรียกว่า Active Yaw Control ครับหรือว่า AYC นั่นเอง ลักษณะการทำงานของ AYC หรือ Active Yaw Control เนี่ยจะช่วยปรับสมดุลการส่งกำลังที่ล้อครับ มั่นใจได้ว่าทุกการขับขี่ของคุณนั้นปลอดภัยแน่นอนครับ ครับเนื่องจากเป็นการเปิดตัวครั้งแรกของโลกนะครับแล้วก็เกิดขึ้นที่ประเทศไทยครับวันนี้ทางรายการก็ต้องบอกว่าได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารของ Mitsubishi Motors ประเทศไทยครับคุณสาโรจน์ มหาเลิศครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เบื้องต้นครับต้องถามพี่สาโรจน์ก่อนว่าในตัวของ Xpander HEV และ Xpander Cross HEV เนี่ย
ครับ
มีอะไรที่มีความน่าสนใจมีจุดเด่นที่เปลี่ยนเพิ่มเติมบ้างครับ
ผมตอบอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นการ เปิดตัวเทคโนโลยีใหม่ครั้งแรก ในโลกที่ประเทศไทยเพราะแล้วไทยเป็นฐานการผลิตนะครับตอนนี้อยากให้เรื่องนี้มันว้าวสำหรับคนไทยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เริ่มจากตัวรถก่อนนะครับ
อืม
ตัวรถเนี่ยถ้าเกิดว่าพูดถึงเป็นไฮบริดเนี่ยก็อย่างแรกเลยก็คิดถึงเรื่องของการประหยัดเนาะ
ครับ
ถ้าใช้ในเมืองเนี่ยประหยัดขึ้นประมาณ 30%
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าวิ่งต่างจังหวัด overall เนี่ยประหยัดขึ้น 15% นะครับอันนี้คือเรื่องแรก
ครับ
เรื่องที่ 2 ในการขับขี่เนี่ยนะครับ เรานำเทคโนโลยีหลาย ๆ เรื่องเข้าไปใส่อย่างเช่น Seven Drive Mode
ครับ
นะครับคุณจะสัมผัสในเรื่องของการขับขี่แบบ EV ก็ได้กดปุ่มนะครับหรือจะเป็นไฮบริดก็ได้นะครับตอนนี้ถ้าบอกว่ามันพิเศษยังไงช่วงนี้นะครับ
ครับ ครับ
หลายสื่อมวลชนหลายท่านก็บอกโอ้ว้าวราคานะครับผมพูดง่ายๆว่าเราเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยอยากให้ ลูกค้าคนไทยได้ใช้ของดีแล้วรู้จักเทคโนโลยีของมิตซูบิชิ ราคาเปิดตัวเท่ากับรถเครื่องยนต์สันดาป
คือก็ราคาเดิม
ราคาเดิมนะครับก็แล้วก็พิเศษก็คือว่า ราคานี้เราอยากให้เป็นราคาแนะนำนะครับจนถึงวันที่
ครับ
7 เมษายนเท่านั้นนะครับไม่ใช่แค่ราคามันมีโปรโมชั่นอื่นที่บอกว่าต้องกระตุ้นให้ มาจองให้ได้ก็คือในเรื่องของอย่างเช่นแพ็กเกจฟรีค่าแรง
Extra Care
ใช่ใช่เกินเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่ฟรีนะครับ 5 ปี
5 ปี ครับ
นะครับ ค่าแรงฟรีแล้วก็
แบตเตอรี่ล่ะครับพี่
แบตเตอรี่เนี่ยนะครับตัวแบตเตอรี่ขับเคลื่อนเนี่ย10 ปีไม่จำกัดระยะทาง
เพราะนั้นหมายความว่าคนที่กังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยคุณใช้งานหนักใช้ไปเลย10 ปี
10 ปี ผมว่าเปลี่ยนรถก่อน
มีสิทธิ์ผมเห็นด้วยผมเห็นด้วย
<laughs> ครับแล้วก็ระบบขับเคลื่อนที่เป็นไฮบริดอื่นๆที่ไม่ใช่แบตเตอรี่ก็5 ปีไม่จำกัดระยะทาง
ครับ
อันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่บอกว่าเชื่อมั่นได้กับเทคโนโลยีของ Mitsubishi ครับ
ครับ ฟังพี่สาโรจน์อย่างนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมย้ำนะใครอยากได้รถ3แถว7ที่นั่งรถครอบครัวนะครับจองก่อน7เมษายนครับเพราะคุณจะได้ราคาเดิมอย่างที่พี่สาโรจน์บอกราคาเท่ารุ่นที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินปกติเลยนะครับ
ท่านสามารถไปที่โชว์รูมได้ ในวันที่ 3 วันที่ 4 กุมภาพันธ์นี้จะมีกิจกรรมที่โชว์รูมนะครับก็ไปคุยและสิ่งที่สำคัญที่สุดทดลองขับแล้วคุณจะตัดสินใจ
นะครับนี่ก็เป็นเสียงจากทางผู้บริหารนะครับเตรียมแคมเปญดีๆ ผลิตภัณฑ์ดีๆไว้ให้ผู้บริโภคอยู่แล้วที่เหลือเราผู้บริโภคไปที่โชว์รูมแล้วลองขับก่อนอย่างที่พี่สาโรจน์บอกคุณจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นวันนี้ขอบคุณพี่สาโรจน์มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่คือเรื่องราวของ Mitsubishi Xpander HEV และ Xpander Cross HEV ครับกับคอนเซปต์ที่เรียกบอกว่า Mitsubishi eMotion ครับความรู้สึกดีๆนะครับที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆกับรถคันโปรดของคุณรถที่เพียบพร้อมด้วยเทคโนโลยีครับ Xpander HEV และ Xpander Cross HEV นะครับผมย้ำแบบนี้ว่าเรื่องของระบบ Full Hybrid ครับเรื่องของระบบการขับขี่ที่ขับตอบสนองทุกรูปแบบนะครับในทุกสภาพเส้นทางรวมไปถึงเรื่องของระบบความปลอดภัยท้ายที่สุดก็คือเรื่องของความคุ้มค่าคุ้มราคาครับย้ำอีกครั้งนะครับราคาเท่าเดิมครับไปจนถึงวันที่ 7 เมษายนเท่านั้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับไปที่ผู้จำหน่าย Mitsubishi ทั่วประเทศครับอย่างแรกอยากให้คุณไปเห็นรถคันจริงครับอย่างที่ 2 คืออยากให้คุณไปทดลองขับครับอย่างที่ 3 คือให้คุณกลับมานั่งชั่งใจประมวลดูว่ารถคันนี้เราจะใช้งานมันได้อย่างคุ้มค่า นะครับเป็น 3 แถว 7 ที่นั่ง พร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่มีมาให้ได้อย่างไรนะครับรวมไปถึงข้อเสนอพิเศษในเรื่องของการรับประกันอย่างที่ผู้บริหารได้บอกไปนะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากกันนะครับอย่าลืมติดตามกันนะครับกับเรื่องราวของเทคโนโลยียานยนต์และสิ่งที่น่าสนใจต่างๆไว้พบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ